ยกคันเร่งเท้ามารอที่เบรก เหยียบเบรกให้รถช้าลง ช้าลง ช้าลง แล้วโค้งตามทางไป ตามองทางนะครับ มองทางไปให้รถอยู่ในเลนนะ คืนซ้ายนิดนึงนะ ปึ๊บแล้วรถตั้งตรงเติมคันเร่งตาม โอเค
สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูนะพี่ผู้ชายนะครับ มาเรียนขับรถนะครับไม่เป็นเลยเป็นมือใหม่นะครับมีใบขับขี่แต่ขับรถไม่ได้นะครับขับรถได้นิดนิดหน่อยๆนะครับ ขับได้ช้าๆแต่ไม่มั่นใจเลี้ยวไม่ได้นะครับยูเทิร์นไม่ได้อะไรไม่ได้เลยนะครับตัดสินใจนานนานเป็น หลายเดือนเลยครับ จะเป็นปีเลยมั้งนะครับแล้วก็ ตัดสินใจมาเรียนนะครับ ผมก็เลย เริ่มจากการ ฝึก basic ก่อนนะครับฝึก basic ปุ๊บแล้วก็ลองให้วิ่ง ถนนปิดก่อน ลองให้วิ่งถนนปิดจนชำนาญนะครับช่วงเช้านี่คืออัด basic จนแน่นเลยแล้วก็พอสายๆบ่ายๆนะครับก็ลองพาออกถนนดูนะครับแต่ว่าคลิปนี้ เอาเป็น basic ก่อนนะครับให้ดูเป็น basic ก่อนอัด basic ก่อนนะครับสอนวิธีการคุมพวงมาลัยสอนวิธีการคุมคันเร่งนะครับ ไปดูว่าพี่เขาจะทำได้ไหมนะนะครับซึ่งจุดประสงค์ของพี่เขาก็คือต้องการพาครอบครัวนะครับ ขับรถไปต่างจังหวัดไปเที่ยวได้ นะครับไปเที่ยวตามต่างจังหวัดได้นะครับ คือเขามีรถนะครับแต่ว่าเวลาออกต่างจังหวัดก็ต้องไหว้วานคนอื่นจ้างคนอื่นไปนะครับเที่ยวละสองสามพันก็ <laughs> มันก็เปลืองงบนิดนึงเขาก็เลยเออตัดสินใจมาเรียนเองดีกว่านะครับขับไปเองดีกว่าไม่ต้องไปพึ่งใครละนะครับอ่ะทีนี้ไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับอ่ากดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับไป
ตรงไปครับเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะ Keep position ครับเยี่ยม ค่อยๆดึง ดึงมา ปึ๊บแล้วทัดยอย เติมคันเร่งตามด้วย โอเค ตรงมาครับ ดูจะมาข้างฝั่งขวาออกขวาได้ไหม
ได้ครับ
เปลี่ยนเบี่ยงนี้ไปฝั่งขวา ปึ๊บเข้ามาแล้วปิดโอเคตรงไปครับ เราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะ ตรงไปก่อนครับ ซื้อ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหม
ไปได้
ไปได้เติมเลี้ยวซ้ายเบี่ยงมา เข้ามาแล้วปิด เบรกให้รถช้าลงเราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้เยี่ยมครับ เบรกให้รถช้าลง จุดมองข้างเลยมาปุ๊บแล้วหมุนครับช้าๆมอเตอร์ไซค์สวนเลนมาคืนขวานิดนึงคืนขวานิดนึง โอเค ทยอยคืน ชิ ชิโอเค เติมคันเร่งก่อนปุ๊บเข้าทางโค้งต้องดูกล้องมองดูกระจกมองหลังแล้วก็กระจกมองข้างฝั่งขวาด้วยนะ พอเขาเติมคันเร่งไปเปิดไฟเลี้ยวขวาก็เบี่ยงออกมา เบี่ยงนิดเดียว ใช่ครับผม เข้ามาแล้วปิด ตรงไปก่อนครับ ตรงไป โค้งแบบนี้ไม่ใช่โค้งหักศอกดังนั้นเราใช้ จับพวงมาลัยค้างไว้นะครับ
ครับ
Keep position ค้างพวงมาลัยไว้ ค้างไว้ ค้างไว้ นะ โอเคเยี่ยมครับ วิ่งตรงไปก่อน เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเท้ามาลงที่เบรกเหยียบเบรกให้รถช้าลง มองทางด้านฝั่งขวา ทยอยหมุนซ้ายด้วย มีรถมาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีหมุนซ้ายให้หมดหมุนให้หมดให้ ให้เราอยู่เลนซ้ายนะแล้วทยอยคืนครับทยอยคืน
ครับ
แล้วเติมคันเร่งตาม มันมีเนินนิดนึงคือ
ครับ
ชึบ ชึบ เติมคันเร่งตาม ไปครับ โค้งด้านหน้าฝั่งซ้าย แต่เบรกให้รถช้าลงนิดนึงก่อนแล้วดึงซ้าย ปล่อยรถไหลเรื่อยๆครับดึงเพิ่มใช่ครับผมเยี่ยมครับ แล้วทยอยคืนช้าๆไม่ต้องรีบแล้วเติมคันเร่งตาม โอเค เติมคันเร่งไปก่อน ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม
ไปได้ครับ
ไปได้เปิดไฟเลี้ยวขวาเบี่ยงมาช้าๆค่อยๆเบี่ยงไม่ต้องหมุนเยอะหมุนนิดเดียวแล้วคืนซ้าย แล้วปิดเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับตรงไปครับ
ครับ
ตรงไป เปิดไฟเลี้ยวขวายกเท้ารอที่เบรก เหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าลงช้าลง ดูฝั่งตรงข้ามมีรถมาไหมมีมอเตอร์ไซค์
ไปได้ครับ
หมุนรอหนึ่งรอบก่อนไหลมานิดๆเบรกช้าๆรอช้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วหมุนให้หมด หมุนให้หมดแล้วไหลตามมอเตอร์ไซค์ โค้งมา แล้วทยอยเติมคันเร่งตามเบาๆ โอเคดูกระจกมองข้างฝั่งขวาไปได้ไหม
ได้ครับ
ไปได้เปิดไฟเลี้ยวแล้วเบี่ยงมาช้าๆค่อยๆหมุนแล้วดึงมา โอเคลองเติมคันเร่งสิครับ เติมคันเร่งครับ อ่าฮะ ค้างไว้ ค้างความเร็วไว้ ค้างเท้าไว้ ค้างไว้ ยกคันเร่ง เท้ามารอที่เบรก อย่าเบรกให้รถช้าลง ช้าลง ช้าลง แล้วโค้งตามทางไป ตามองทางนะครับ มองทางไปให้รถอยู่ในเลนนะ คืนซ้ายนิดนึงอ่าฮะ ปึ๊บแล้วรถตั้งตรงเติมคันเร่งตาม โอเค ทีนี้ ช้าๆก่อนด้านหน้าฝั่งซ้ายมีรถมา เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ ดูฝั่งตรงข้ามมีรถมาไหมมีมอเตอร์ไซค์ระวังนะ ให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อน มอเตอร์ไซค์ก็เปิดไฟเลี้ยว แต่ไม่รู้ว่าเขาเลี้ยวนี่หรืออ๋อเขาเลี้ยวนู่นปั๊บเราหมุนเลยครับ หมุนเลย หมุนให้หมดครับ ค้างไว้ ค้างไว้เท้ารอที่เบรก แล้วทยอยคืนครับ สวยครับ เยี่ยม ปึ๊บรอเนินลูกหนอนก่อน อ่า ไปครับเติมคันเร่งไป ปึ๊บ ตรงไปครับ เหยียบเบรกให้รถช้าลงก่อนนิดนึง แล้วปล่อยเบรก ดึงโค้งมา ดึงพวงมาลัยค้างไว้ keep position ค้างไว้ แล้ว ทยอยคืนช้าๆ เติมคันเร่งตามด้วย เติมคันเร่งตาม ดูกระจกมองข้างฝั่งขวา ไปได้ไหม
ไปได้ครับ
ไปได้เปิดไฟเลี้ยวขวาเบี่ยงมา หักนิดเดียวครับ หักนิดเดียวไม่ต้องหักเยอะ ขับตรงไป เราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะ
ครับ
ตรงไปเรื่อยๆครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ
ไปได้ครับ
ไปได้เปิดไฟเลี้ยวซ้าย เบี่ยงซ้ายมาช้าๆอยู่นิดเดียว เหยียบเบรกให้รถช้าลง ช้าลง เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้ ช้าลง แล้ว หมุนพวงมาลัยให้โค้งตามทาง จับอาการหน้ารถ ทยอยคืนช้าๆ อ่าฮะ ลองลูกหนอนก่อนปุ๊บ โอเค เติมคันเร่งตาม ค่อยๆเติม เวลาทางโค้งต้องดูกระจกมองข้าง แล้วก็ดูกระจกมองหลังด้วย ถ้ามั่นใจปุ๊บก็ค่อยเบี่ยงเลนออกมา เปิดไฟเลี้ยว เบี่ยงเลนออกมา เข้ามาแล้วดึงรถให้อยู่ในเลน ค่อยๆคืนช้าๆ โอเค เบี่ยง รถมา อ่าฮะ ปึ๊บ สวย เยี่ยมครับ คืนนิดนึง ปึ๊บ เหยียบเบรกช้าๆ ให้รถช้าลง ปล่อยไหลไปนิดๆ ดูฝั่งขวา ปล่อยไหลนิดๆ พร้อมกับหมุนพวงมาลัย ปึ๊บ หมุนซ้ายให้หมด แล้วทยอยคืน เติมคันเร่งตามครับ โอเค ไป โค้งซ้ายด้านหน้าแต่เบรกให้ช้าลงนิดนึง แล้วดึงพวงมาลัย ตามองถนนนะ ดึงรถให้อยู่ในเลน แล้วทยอยดึงออกขวานิดๆก็เพราะมีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านข้าง แล้วเติมคันเร่งตามได้เลยครับโอเค เติมคันเร่งก่อน คราวนี้ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวา
ครับ
ไปได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้ครับโอเค ทีนี้เราจะไปยูเทิร์นด้านหน้าฝั่งขวามือนะครับ ตรงไปเลยครับ ตรงไปเลยครับ อ่าฮะยกคันเร่งถูกต้องครับ เหยียบเบรกให้รถช้าลง ช้าลง รอ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนฝั่งนู้นอยู่ไกลเราไปได้เลย หมุนปึ๊บเท้าเราที่เบรกแล้วทยอย ปึ๊บพร้อมกับเติมคันเร่งตาม สวยครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม
มีมอเตอร์ไซค์
ไกลไหม ถ้า
มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วครับ
มาแล้วก็รอนะรอเป็นเดี๋ยวเพิ่งเร่งนะ แล้วค่อยออกไปครับ
มีรถเก๋งอีกคันนึง
เบรกช้าๆก่อนให้รถเก๋งไปก่อน ให้รถเก๋งไปก่อนโอเค
มอเตอร์ไซค์อีกคันครับ
แล้วค่อยเบี่ยงออกมาช้าๆเบี่ยงออกมาช้าๆโอเค คือ แล้วดึงซ้าย ดึงซ้ายอ่าฮะแล้วคือ เติมคันเร่งครับ เยี่ยม ตรงไปนะครับเราจะโค้งขวานะอยู่เลนในนะครับ เหยียบเบรกให้รถช้าลง เหยียบเบรกให้รถช้าลงแล้วดึงรถนะครับ โค้งไปตามทางค่อยๆโค้งไป ดูด้วยมีมอเตอร์ไซค์ไหม
อืม
ครับโค้งไปตามทางเดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับ นะฮะ เราจะไปยูเทิร์นด้านหน้านะ ตรงไปก่อนนะครับระวังแท็กซี่ เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ ฝั่งนู้นไม่มีรถมากระจกมองข้างเลยแล้วหมุนได้เลย
ครับ
ทยอย เยี่ยมมากๆครับไป ชิป โค้งด้านหน้ามาอีกรอบหนึ่ง เติมคันเร่งไปครับ โอเคแล้วยก นะฮะ โค้ง ทยอยคืน โอเค ไป เรียบร้อยครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับ basic นะครับพื้นฐานในการคุมรถการเลี้ยวรถการคุมคันเร่งนะครับสอน basic ให้นักเรียนนะครับเป็นพี่ผู้ชายนะครับก็ เป็นพี่ พี่แปะนะครับเขาอยากจะเรียนนะครับอยากจะเรียนขับรถแล้วก็ อยากพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากพาครอบครัวไปขับรถไปซื้อข้าวซื้อของนะครับออกปริมณฑล ซื้อต้นมงต้นไม้อะไรอย่างนี้นะนะครับพาไป ครอบครัวไปทานข้าวนะครับอยากขับรถได้มากๆนะครับแต่ไม่กล้าเลยนะครับไม่กล้าเลยก็มาเรียนนะครับก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะทีนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากแนะนำเพิ่มเติมอะไรยังไงนะครับคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะหรือว่าอยากแชร์ประสบการณ์ อยากทำอะไรบ้างอยากขับรถเป็นแล้วอยากไปไหนบ้างก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆอยากมีเป้าหมายอะไรยังไงบ้างนะครับส่วนนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่รู้จะไปปรึกษาใครอยากมี อยากมีคำถามมากมายเลยอยากถามแล้วก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะครับหรือว่าเพิ่งโดนครูดมาใจหม่นหมองนะครับ ไม่รู้จะไประบายกับใครก็จอยเข้ามาได้เลยครับลิงก์ด้านล่างนี้นะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนมือใหม่นะครับใครที่ยังไม่ได้จอยเข้ามากราบเรียนเชิญครับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเรียนขับรถกับพี่ตั้มนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มาเจอคลิปนี้ชอบมากๆเลยครับพี่ตั้มครับหรือเพิ่งมาเจอช่องพี่ตั้มก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปลี่ยนกันด้วยกันนะครับไปเจอกันครับ